แต่แบ่งเป็นตอนทั้งหมด9ตอนเราทำการแสดงได้อยู่ตอนนี้ประมาณ5ตอนนะครับดังนั้น วันนี้จะเอาศึกทศกัณฐ์ครั้งที่5หรือว่ายกรบนะครับได้คุยกับคุณแนนไปแล้วคุณแนนบอกว่าโขนเรียกว่ายกรบนะครับของเราเรียกศึกทศกัณฐ์ครั้งที่5หรือว่ายกรบเหมือนกันนะครับก็คือเนื้อเรื่องนะครับก็คือเป็นเรื่องรามเกียรติ์ตอนหนึ่งนะครับเมื่อทศกัณฐ์นั่นเอานางสีดาเข้าไปที่กรุงลงกาแล้วเนี่ยนะครับทีนี้ทางพระรามก็ติดตามมาตั้งพระพลาอยู่ใกล้ๆกับกรุงลงกานะครับก็ทางทศกัณฐ์ก็ใช้พี่ใช้น้องใช้เพื่อนใช้ทั้งหมดเลยออกมาสู้รบกับฝ่ายของพระรามนะครับก็พ่ายแพ้กับฝ่ายพระรามเกือบหมดนะครับดังนั้นเมื่อพี่น้องญาติเพื่อนตายหมดแล้วดังนั้นทศกัณฐ์จึงต้องออกรบเองนะครับในศึกนี้ต้องออกรบเองนะครับทศกัณฐ์ก็ออกว่าราชการว่าที่ตั้งปราสาทเลยนะครับทีนี้ก็สั่งให้มโหธรตั้งทัพออกมานะครับเมื่อมาถึงสนามรบนะครับทางเราก็ตัดตอนมาถึงตอนฝ่ายพระรามตั้งพระพลาขึ้นมานะครับพระรามก็ได้ยินเสียงกองศึกนะครับว่าใครมาก็ถามพิเภกก็เลยกราบทูลว่าเนี่ยเป็นทศกัณฐ์เจ้าเมืองลงกาพระรามบอกว่าดังนั้นเราต้องออกไปรบเองเพราะว่าเป็นเจ้าเมืองนะครับดังนั้นพระรามก็ชวนพระลักษณ์ก็ชวนสุครีพหนุมานออกรบตั้งกองทัพออกรบนะครับเมื่อเจอกันที่กลางสนามรบก็ได้พูดปราศัยกันนะครับเมื่อปราศัยกันไม่ลงตัวดังนั้นก็จึงเกิดการรบขึ้นมาทศกัณฐ์ก็ใช้ให้มโหธรพระรามก็ใช้ให้หนุมานนั้นต่อสู้ฝ่ายมโหธรแพ้นะครับทศกัณฐ์มีความโกรธแค้นมากจึงออกมาสู้รบกับพระรามเองนะครับแล้วการสู้รบแล้วการ เถียงกันหรือพูดจากันยังไงของพระรามกับทศกัณฐ์นั้นขอให้ท่านได้ชมการแสดงหนังใหญ่ในวันนี้เลยนะครับก็คือ ยกรบหรือทศกัณฐ์ครั้งที่5ขอท่านชมการแสดงหนังใหญ่วัดขนอนครับ